ครับวันนี้เป็นการอุ่นเครื่องนะครับของเพชร เป็นแชมป์มา หลายสถาบันแล้วนะครับตั้งแต่แชมป์ของมวยรอบ M150 ครับ แล้วก็เป็นแชมป์ PABA แชมป์ WBC เอเชียแชมป์ WBO Oriental นะครับ ชื่อจริงว่า สดใสพันคำเกิดอายุ 27 ปีนะครับ เกิดที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น เคยเดินทางไปชกที่ต่างประเทศก็ที่ฟิลิปปินส์นะครับ แล้วก็ที่ญี่ปุ่นนะครับวันนี้มาเจอกับนักชกอินโดนีเซีย อานิส ซูฟินเชิญคุณสารชัยครับ
วัย 28 ปีนะครับจากสุราบายาอินโดนีเซียชนะ 37 นะครับแพ้ 12 เสมอ 5 นะครับเป็นมวยที่ประสบการณ์สูงเลยทีเดียวนะครับรูปร่างก็สูงใหญ่เลยทีเดียวครับ มาดูครับว่าเจอกับเพชรจะเป็นยังไงนะครับนักชกเก่ารายนี้นะครับ ถอยก่อนนะครับให้เพชรเดิน เพชรขยับ
ซูฟินนี่เคยชกกับนักชกในสังกัดของกอเกตโปรดักชั่นมา2รายนะครับ
ครับ
คือเพชรบางบอน แล้วก็ย้อนไป ถึงดวงเพชรเลยนะครับ
โอ้ย
ดวงเพชรกอเกตยิม
ดวงเพชรก็กระยิมนู่นนะนั่นเป็นการเดินทางมาเมืองไทยครั้งแรกของอานิส
หลายปีนะ
ซูฟินเคยเจอกับดวงเพชรนะครับ
ครับ
ดวงเพชรนี่ก็เคยผ่านการชิงแชมป์เฉพาะกาลมานะครับ WBA ปัจจุบันก็เลิกชกไปแล้วนะครับแต่ว่าอานิส
ครับ
ซูฟินตอนนี้ก็ ตอนที่มาชกตอนนั้นก็อายุแค่20 21นะครับ อันนี้มาเจอเพชรครับ เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือ
ศิษย์เอกของประมวลศักดิ์โพสุวรรณครับเพชร สไตล์การชกก็จะเหมือนกับน้ำมวลแหละครับ
ลอกสไตล์มาเลยนะครับ
ฝีมือเป็นมวยซ้าย จัดจ้านมากครับรายนี้ช่วงหลังนี่เป็นมวยบุกนะครับชกได้ทั้งสองสไตล์
ตอนชกตอนแรกๆนี่เป็นมวยฝีมือนะฮะ
ใช่ครับมวยรอจังหวะ
นี่ปรับสไตล์ขึ้นมาครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยของบัวขาวบัญชาเมฆนะครับ มี คมพยัคฆ์แล้วก็ชิโนดะ
ครับ เซจิชิโมดะ
เชจิชิโนดะครับสองแรงแข็งขันครับ ร่วมกัน
วันนี้ เซจิมาเองนะฮะ
ฮะ
เทรนเนอร์ญี่ปุ่น
คมพยัคฆ์นี่ตอนนี้อยู่ซ้อมอยู่ที่ค่าย
มีคิวชกแล้วนะฮะ
เพราะเขาจะมีคิวชก วันที่ 11 นะครับคมพยัคฆ์
ครับ 11 เมษายน
จะคืนสังเวียน ที่จังหวัดลำปางครับ
ยกแรกยังดูเชิงครับทางด้านเพชร ยังไม่เร่งเครื่องอะไรมากมายต้องดูทางของอานิส ซูฟินก่อนนะครับประมาทไม่ได้ครับยกนี้
ผู้ตัดสินบนเวทีครับกรรมการเฉลิมประหยัดทรัพย์
ปลายยกครับ ยังครับสายยังไม่ออกครับ หมดยกแรกครับ
กลับมาติดตามบรรยากาศสดๆกันต่อนะครับวันนี้ ก่อเกียรติโปรดักชั่นนะครับเราเดินทางมาที่วิทยาลัยชุมชนน่านนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดน่านเป็นจังหวัดที่ หลายท่านต้องบอกเลยนะครับเป็นจังหวัดไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาดนะครับต้องมาเยือน ขอบคุณ M150 ครับขอบคุณกุญแจเครื่องมือสารพัดช่างโซโล บริษัทต่อสยามคอมเมอร์เชียลจำกัดผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายยางคึมโฮนำเข้าจากเกาหลี 100% นะครับขอบคุณ Priority เครื่องเสียงติดรถยนต์ขอบคุณนายกสมชาติเจริญวัชรวิทย์ครับนายกสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทย
ครับรางวัลพิเศษมาแล้วนะครับ ยาน้ำมะกรูดตาหมอวิวัฒน์ครับร่วมกับสมุนไพรตาหมอวิวัฒน์ครับมอบให้กับเพชร ไม่ว่าจะน็อกหรือชนะคะแนนนะครับ
ครับ
2,000 บาทครับ
แหมเริ่มแล้วครับ
ในห้างเสือมาไหมคุณสาชัย
เจ๊เต่ามาไหมฮะ
เฮียเต่าไม่มาแต่คุณทวีศักดิ์มา
ใช่ครับ
เสือ11ตัวนะครับ
ครับ
โทรมาครับโทรมาเมื่อกี้บอกว่าดูอยู่ฮะ คิดถึงน้องๆคุณสุนนท์
เสียโก้ไปจัดมวยที่ไหนก็ต้องไปด้วยนะ
ครับ
ของเสือ11ตัวเนี่ยแม้ว่าเฮียเต่าไม่มาก็ส่งตัวแทนมา
ก็วันนี้ส่งคุณทวีศักดิ์พรสัจจะมานะครับ
ครับ ชมต่อบนเวทีครับเพชรกับ นักชกอินโดนีเซียครับวันนี้ยกทีมครับ3คู่ซ้อนเลยนะครับท่านผู้ชม เจอกับอานิสซูฟิน เพชรเป้ามา118ปอนด์ครับแบนตัมเวท แชมป์โลกก็คงอยู่ทางญี่ปุ่นนะคุณสารชัย
ครับ
แบนตัมเวทเนี่ย ตอนนี้นักชกญี่ปุ่นเป็นแชมป์โลกหลายรุ่นหลายเส้นเลยหลายรุ่นสายสถาบันเลยนะครับ10คนนะฮะ ญี่ปุ่นเนี่ยเป็น 10นะตอนนี้นะ
ครับ เพิ่งเสียไปคนหนึ่ง
แล้วก็เป้าหมายนี่ส่วนใหญ่จะเป็น ของนักชกไทยหลายคนเลย
ก็เป็นรุ่นเล็กๆก็ตามสไตล์นะครับ
ในช่วงปีนี้ติดตาม ของก่อเกียรติโปรดักชั่นแล้วกันว่าจะมีใครที่จะไปเป็นผู้ท้าชิงของนักชกญี่ปุ่น
ฮะ ก็รอกันอยู่
ดูแล้วก็มีทั้งเพชรบางบอนพวกนรสิงห์นะเพชรบางบอนนรสิงห์สามารถเล็กเนี่ยชุดนี้แหละครับ
นะฮะ ฮะ
แล้วรุ่นใหม่ๆก็ยังมีเพชรนี่แหละครับกำลังเจรไนอยู่ครับคุณก่อเกียรติพานิชยาเชียลมนะครับ
ครับต้องดูครับวันนี้จะโชว์สวยขนาดไหนนะครับ คู่ชกในอานิสซูฟินนี่เก๋า เก๋ามากๆครับ ตอนนี้ฟันยางครับ แม่ อากาศก็ค่อนข้างร้อนครับคุณสนนท์
ใช่ครับ
ประมาณ40องศาได้มั้งเนี่ย แต่ว่า
แต่ท่านผู้ชมก็ไม่ถอยนะเข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับแฟนมวยชาวจังหวัดน่าน
ครับ
น่านเนี่ยโอ้โหเป็นเมืองที่ ติดอยู่ในการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับ
ครับ
12 เมืองต้องห้ามพลาดนะฮะ สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยโหมากมายเลยนะฮะคุณสาชัย
คุณสุนนท์ก็ได้ไปเที่ยวชมมาแล้ว
วัด ใช่ฮะพระธาตุแช่แห้ง
ครับ
แล้วก็วัดวาอารามอยู่ในเขตตัวเมืองเนี่ยโอ้โห
เยอะมาก
เก่าแก่แล้วก็สวยงามมากเลยนะฮะ
ฮะ
ท่านผู้ชมมีโอกาสมาเลยนะครับจังหวัดน่านครับ หมดยกที่2
ชมภาพช้ากันนะครับจังหวะลุยของเพชรครับซ้ายกระทุ้งเข้าไปลำตัว นี่ดูอีกทีครับซ้ายเหมาะเหม็งเลยทีเดียว มีให้ชมกันหลายช็อตนะครับช่อง 3 SD
ก่อนจะชมยกนี้ขอบคุณธนัทเฮิร์บครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารขอบคุณปูนอินทรีย์ครับขอบคุณห้างขายยาเสือ11ตัวผู้ผลิตยากระสายเส้นตราหัวเสือเป็นยาแผนโบราณและขอบคุณเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตองผักคาวตองตราเอ็กซ์ตร้าแฮปปี้พีเพิลเฟส
ชมกันต่อครับยก3ครับ เพชร Kokietgym อุ่นเครื่อง6ยกครับกับอานิส ซูฟินครับ นักชกอินโดนีเซีย ซึ่งก็เคยปะทะกับขุนพลก่อเกียรติยิมมาแล้ว2รายครับ
ครับ
เพชรบางบอนก็น็อกไม่ลงนะ
ฮะ
วันนั้นซัดกัน12ยกเลยครับเจ้าแก๊ป วันนี้มาเจอกับเพชรครับ ปล่อยขึ้นมา118ปอนด์ครับ
ตอนนั้นต่อยกับเจ้าแก๊ปใน 115 นี่ขึ้นมา118แต่รูปร่างก็ใหญ่ทีเดียวครับ
ใช่ครับ
สำหรับอานิส ซูฟิน โอ้ยโดนซ้ายครับ มีซ้ายตรงที่อันตรายนะครับ Petch Kokietgym
รางวัลพิเศษก็มีหมอวิวัฒน์นะครับ
ครับ
ยาน้ำมะกรูดบวกกับสบู่สมุนไพรนะครับ หมอวิวัฒน์นี่เป็นคุณลุงของเพชรบางบอนนะ
ใช่ครับ
ไปไหนมาไหนกับทีมงานก่อเกียรติกรุ๊ปตลอดนะฮะ ขึ้นเหนือล่องใต้ต่างประเทศนี่ก็ไปนะครับ
ไปลาวมา
ไปลาวไปกัมพูชา
ฮะ ครับ
เดี๋ยวจะมีเมียนมานะคุณมีพม่าคุณสัญชัย
เมื่อไหร่ฮะ
พม่าเวียดนามจีนเนี่ยจะเป็นเป้าหมายของก่อเกียรติโปรดักชั่น
โอ้โห แม่อยากไปเวียดนาม
ที่ไปเปิดตลาด
ฮะ
ครับมีโอกาสนะครับติดตาม
ดูบนเวที แม่ค่อนข้างจะต่อยยากทีเดียวครับอานิส ซูฟิน เขาตั้งรับนะครับคอยดักจังหวะเพชรก็ไม่ประมาทนะครับ ขยับพลิ้วออกมา ตรงซ้ายจังๆครับแม่ซ้ายยังไม่จังนะครับ ทางซูฟินรู้ทางครับ กาดนี่ไม่ยอมหล่นเลยนะครับกาดขวา เคาะไว้ครับเพชรเคาะก่อนหาจังหวะออกซ้าย ซูฟินนี่ขยับตัวครับ ได้แต่หมัดหน้าครับหมัดหลังยังไม่ตามนะครับเพชร เอาแล้วครับตามลำตัว แฟนๆกระตุ้นเรานะครับพี่น้องชาวน่านครับเมืองน่าน อยากเห็นเพชรใส่เป็นชุดบ้าง แหมฉลับไปหน่อยครับ ขยับเข้าไปอีกทีครับเพชร ปลายยกอีกแล้วแม่ ซูฟินนี่หนีครับหนีแล้วหลบ เพชรต้องพยายามเดินเร็วมีโยกครับเอาแล้วซูฟิน แม่เข้ามานี่ หมดยกอีกแล้ว ชมกันต่อนะครับเพชรกับทางด้านอนิสซูฟินครับ
ครับวันนี้ขอบคุณ M150 ครับขอบคุณนายห้างพิชัยกิจอิทธิครับกรรมการผู้จัดการเจริญสุขเภสัชหุ้นซิลจำกัดขอบคุณเครื่องปรับอากาศมิตซูบิชิเฮฟวี่ดิวตี้สวนลุมไนท์บราซ่าครับรัชดาภิเษก
ยก4แล้วนะครับ เพชรอุ่นเครื่องวันนี้6ยกครับพิกัด120 ปอนด์กับ Anis Ceunfin นะครับเป็นนักชกจอมทรหดมากประสบการณ์ของอินโดนีเซีย ดูการออกหมัดการเดินหน้าเดินเกมของเพชรครับ เด็กขอนแก่นนะครับจากอำเภอภูเวียง ซ้ายผ่านตลอดครับ แม้วันนี้ยังไม่มีการฉายเป็นชุดๆนะครับ <laughs> ยังไม่เห็นก็พยายามนะครับ
คือจังหวะเข้ามานี่ซูฟินก็ก้มหลบคล่อมไปนะครับ ระวังตัวมากเลยครับอันนี้ซูฟินเนี่ยป้องกันตัวอย่างเดียว เนี่ยแล้วจังหวะเนี่ยครับเสียจังหวะกันไปตลอด ว่ากันใหม่ครับ
สภาพอากาศค่อนข้างร้อนนะครับคุณสารชัย
ฮะ ก็อย่างว่าแหละครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะฮะ
ตามฤดูนะตามฤดูตามฤดู ตามฤดูนะครับ
แต่เช้าเช้านี้อากาศดีครับ
อากาศเย็นสบาย
เย็นสบายที่น่านนี่นะครับ
ฮะ เพราะว่าเป็นเมืองแห่งขุนเขานะครับ
ครับ
ฮะ
โอ้โหเอาละครับเพชรเริ่มมาเป็นชุดเหมือนกันสฟินแย่หมัดไว้แล้วถอย เพชรต้องแม่นกว่านี้ครับซ้าย
ติดบุมแล้วครับดูครับซ้ายทีหนึ่งขวาด้วย ค้ำแล้วต่อยครับเพชร โอ้โหเจอสวนเหมือนกันนะ
โอ้ย
วัดระยะอยู่ครับ นี่เป็นครึ่งทางหลังแล้วนะครับ จะชกกัน6ยก เพราะว่าวันนี้เป็นการอุ่นเครื่องครับ
แม่โดนซ้ายเหมือนกันเมื่อกี้เมื่อสักครู่นะครับ ทางด้านซูฟินก้มหลบแล้วขึ้นมาเจอซ้ายเพชร เอาละครับลองลำตัวดูครับเล่นเป้าใหญ่ดูบ้างครับเพชร แม่กระแทกแยบเร็วครับ สุฟินยังรับอยู่นะครับ ขยับหลอก อ้าวพอก้มหลบนี่ก็โดนแล้วนะครับเพชรขวามาแล้วครับ แม่จะต่อยคล่อมเป็นส่วนใหญ่เหมือนกัน
ช่วงท้ายครับยก4ใครจะได้ ชิงไหวชิงพริบอยู่ครับซ้ายเข้าลำตัวไปทีหนึ่งหมดยกครับ
ดูภาพช้านะครับจังหวะตวัดซ้ายของทางด้านเพชรใส่ลำตัวของทางด้านอานิสซูฟินนะครับ แล้วซ้ายตรงอีกหมัดหนึ่งครับ ซูฟินนี่ป้องกันตัวแล้วก็คอยหลบหลีกนะครับ โยกศีรษะหลบทำให้บางครั้งในจังหวะหมัดก็คล่อมไปครับ
วันนี้ต้องขอบคุณกำนันตุ๋ยนะครับคุณไตรรัตน์จุลินทร์นายกอบต.หนองน้ำใส ขอบคุณมาโชเอ็มครับขอบคุณตลาดน้ำคลองโคลน จังหวัดสมุทรสงครามและขอบคุณคาราวานยิปซีรามคำแหง100นะครับแหล่งรวมสรรพสินค้ายามค่ำคืนนะครับและต้องขอขอบคุณวิทยาลัยชุมชนน่านนะครับมีโครงการดีๆยกตัวอย่างเช่นการปลูกป่าบนยอดเขาหัวโล้นนะครับใช้ชื่อว่า สวมรองเท้าสวมหมวกนะครับให้กับเขาหัวโล้นเป็นโครงการดีๆนะครับ มีการปลูกต้นไม้ให้กับ ป่าที่เสื่อมโทรมด้วย
โปรแกรมของก่อเกตโปรดักชั่นครับนัดต่อไปของช่อง3 HD ช่อง 28 ก็วันจันทร์ 11 เมษายนนี้นะครับ ที่ลานหน้าวัดหัวเสืออำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางมีทั้งเพชรบางบอน แล้วก็คมพยัคฆ์ เอกชัยครับ ขึ้นชกกับนักชกต่างชาตินะครับ และมีมวยสร้างญี่ปุ่นด้วยนะ
ค่ะ
ฟูตะอาคิสุกิครับก่อเกตยิมจะเจอกับอินโดนีเซียนะครับคิซังคิม วันที่ 11 เมษายนนี้นะครับช่วงมหาสงกรานต์
อืม ฮะ
ก็ขึ้นเหนืออีกครั้งครับที่จังหวัดลำปาง
ก็ ใกล้ๆกันน่านเหมือนกันนะ
คิวชกนี่เพียบเลยนะฮะก่อเกตโปรดักชั่นเดี๋ยวจะ
ครับ
ค่อยๆ แจกแจงให้ท่านผู้ชมฟังนะครับว่ามีวันไหนบ้างที่ไหนบ้าง บนเวทีก่อนครับยกที่5แม่น็อกลำบากนะครับแบบนี้
ตอนนี้เริ่มกอดแล้วนะฮะ
<laughs> อย่างที่คุณชัยเรียนนะครับวันนี้โอ้โหมาแบบเกมรับเลย
ระวังตัวมาก
แล้วก็ต่อยค่อนข้างยากนะครับ อลิสฟิน
อ้าว สายดีๆก็เพชรเอาให้แม่น
ทีเดียวคงไม่พอนะต้องชุดนะ
ๆฮะ
ต้องใช้หมัดชุดช่วยเนี่ยกวักมือท้าทายเลยครับ ยังไงก็ 2,000 บาทครับเพชรวันนี้ชนะครับไม่ว่าน็อกหรือคะแนน
ครับ
คุณหมอวิวัฒน์ครับยาน้ำมะกรูดแล้วก็สบู่สมุนไพรครับมอบให้เลยครับ 2,000 บาท
อ้าว
โดนไหมโดนเหรออ๋อลื่นเสียหลักเสียหลัก
ลื่นลื่น เจออากาศร้อนเข้าไปนะทางนั้น
ฮะ
อันนี้ซูฟินดูแผ่วๆไปเหมือนกัน
เพชรก็ไม่ได้เร่งอะไรมากมายนะครับ
โอ้ยดักขวา
เก่งว่าจะพลาดเหมือนกันนะ
ฮะ
โอ้โห รัวหมัดชุดครับ
เพชรลุยต่อครับ น็อกโชว์หน่อยนะครับเพชร พอออกมาชุดนี่ทางด้าน คู่ชกนะครับอันนี้ซูฟินนี่มีอาการให้เห็นเหมือนกันครับหยุดไปเหมือนกัน แต่ต้องออกเป็นชุดนะครับ ปลายยกอีกแล้วครับมา นี่แหละครับโอ้โห มาชมภาพช้ากันอีกทีนะครับ ยกที่ผ่านมานี่เพชรออกหมัดชุดมากขึ้นครับ ก็มีจังหวะต่อยหลายครั้งนะครับอันนี้ซาฟินโดนเขาซึมเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เริ่มเบียดเริ่มบดเข้าไปครับเพชร ซูฟินนี้ตอนนี้รับอย่างเดียวครับ ชมกันต่อครับ
ยกสุดท้ายแล้วนะครับ ยกที่6เพชรเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งครับเข้าไปลุยขวาอัดซ้าย ยังไม่เข้าจุดโฟกัสนะครับ เบียดยับขวา แม่ต่อยค่อนข้างยากนะครับ อานิสซูฟิน โอ้โห แฟนๆก็พยายามที่จะส่งเสียงเชียร์นะครับ เพชร เข้าไปติดอยู่ที่มุมครับ โยกหาจังหวะอยู่ ยังไม่ออก บีบเกมครับเพชรขยับขยับซ้าย
<laughs> มีเด้งเหมือนกันนะครับ แฟนๆนี่ก็อยากเห็นน็อกเอาท์ แม่จังหวะก้มของแกครับอันนี้ซูฟิน เวลาก็เหลือน้อยลงทุกทีครับ น็อกได้หรือเปล่า อ้าวนี่แหละครับทะลุกาดเลย นี่คู่เปิดหัวรายการนะครับ คู่เอกเป็นสามารถเล็กครับ น่าดูแล้วโอกาสครบยกสูงครับ
ใช่ครับ
อ้าวอ้าว โอ้
เพราะว่านักมวยของเราก็ต่อยแบบว่าระมัดระวังครับ
ครับ ระมัดระวังทั้งคู่นะครับ เน้นฝีมือเลยครับเพชร อ้าวแล้วครับแม่ซูฟินลุยบ้าง เครื่องติดแล้วล่ะครับอันนี้ซูฟินมาติดในยกสุดท้ายเด้ เก็บแรงออมแรงไว้ยกสุดท้ายครับอันนี้ซูฟิน เพชรกระยับไว้ แทกยับ
ดูเกมรับของเพชรครับ พอตอนนี้สุฟินไล่แล้วครับไล่บ้างแล้ว คงจะรู้นะว่าที่ผ่านมานั้นเป็นรองครับอันนี้สุฟินเดินไล่บ้างครับ
ครับ
โอ้โหแล้วมาไล่ยกสุดท้ายนะคุณสารชัยนะ <laughs> ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพชรนี่เป็นมวยตั้งรับนะครับชอบแบบนี้มากกว่าแล้วก็สู้วิ่งเข้าใส่นี่แหละครับ อ้าว แม่ลื่นบ่อยครับ หมดยกสุดท้าย เรามาชมรวมไฮไลท์นะครับการชกระหว่างเพชรกับทางด้านอานิส ซูฟินครับ เกมการชกนี่ก็ส่วนใหญ่เพชรเป็นฝ่ายบุกในช่วง5ยกแรกนะครับ ไล่ต่อยไล่อัดครับซูฟินนี่ป้องกันตัวระวังตัวอย่างเดียวครับ ก็มาเริ่มเปิดเกมบุกในยกสุดท้าย แต่ก็ไม่ทันแล้วล่ะครับเพราะว่าเพชรนี่ทำแต้มต้นไว้เยอะ
ครับ เราเลือกช็อตเด็ดๆให้ชมกันนะครับ ช่อง 3 ไม่ดีช่อง 28 ครับ
นี่นะครับ
ภาพสวยคมชัดครับ เชิญอาจารย์บัญชาอ่อนมนครับเชิญครับบนเวที
ท่านผู้ชมครับกลับขึ้นมาบนเวทีนะครับมวยชั่วคราวอยู่ที่วิทยาลัยชุมชนน่านจังหวัดน่านนะครับกับศึก M150 ถล่มบัลลังก์โลกคู่แรกของรายการชกกันครบ 6 ยกครับผู้ชนะได้แก่ เพชร ก่อเกียรติยิมครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์นะครับ นี่คือผลงานอีกไฟต์หนึ่งของเพชร ก่อเกียรติยิมนะครับ